ของดีๆทั้งน้ำทั้งน้ำสิมาเก็บประกอบสิครับผมก็จะชอบว่าให้หลายตัวเก่า
ถอดเสื้อถอดเสื้อใหญ่
เฮ้ยว่าจังสั่นสิพ่อพามไปจังไดจึงได้มาวนเวียนล้อมหาบกระดอนค้อนกระตาคนของมามืดว่าเป็นผ้ากันมาแห่กันไปไสนี่เหรอ
พวกขน้อยมาแต่เมืองมันขั้นท้องที่แต่อุดมสมบูรณ์ในอดีตการก่อนรุ่นบ่มีแล้วสะดุดจน เหตุที่มามือนี้ได้ยินภาษาเว้าพระเจ้าก็แผ่นดินพญาอินทร์ก็แม่น้ำนางหน่อยเมขลา
ประมาณเห็นทั้งสอง
ว่าลูกหลานอยู่ทั้งปีได้ปลูกเคหาห้องเฮือนสูงหลังใหญ่เกิดทุกความเดือมใสวาสิมาคุ้นคำหวังเขาพักคุ้นสูงดินความเก็บบ่ให้ได้ความไข่บ่ให้มี
ภาพ สองคน
ให้อยู่ดีมีแห้งบ่ให้อึดให้อยากบ่ให้ทุกข์ให้ยากบ่ให้ขาดให้เกิดทุกสิ่งทุกอย่างไปแล้ว
โอ้คำขี่มาคุ้นคำเฮือนซ่านร้านลูกปล่อยลูกยาให้ฟังได้ไทยสิกล่าวถามมันจะขึ้นสู่บ้านเฮือนไงละงามขอกระถามคำควรส่วนจ่ามาเดี๋ยวนี้ ตามคำพี่ในนี่ให้เจ้าขยายคำออกให้เจ้าบอกชื่อบ้านเพื่อนนี่ชื่อหยัง ทั้งเสาตั้งดังเจ้าต่อทั้งกองรอและยกลงทั้งเสาเอกเสากลางประตูหน้าต่างชื่อว่าจังไดแท้ ให้เจ้าแปลไม่ได้ตามตำราพ่อดูกองถ้าจะแปลบ่ออกบอกก็ได้ให้ขึ้นบ้านเก้าหลังเจ้าซะเด้อ
ว่าย่าเอ้ยพวกขาน้อยเรียบตั้งคำเบิ่งสามรอบแล้วเสาคำก็บ่แตกเสาแหงก็บ่เจ็บส่วนเสาสวนก็บ่เกียดอยู่ตัว
อืม อืม
อย่าพูดจักว่าบ้านนี้เก่านี่มีชื่อว่าจังไดว่าซั่นติ
อืมอืมยังรู้จัก
เสาต้นที่หนึ่งนั่นซื้อพิทักษ์พุ่มนางงาม
เจ๊เหรอ
อืมอืม
เด้อต้นที่สองชื่อว่านางเมืองทมต้น
มันก็แล้ว
อืม
ที่สามชื่อว่าทมมานคร
โอ้คำพูด
หาเขาความได้แม่
ต้นที่สี่ชื่อว่าท้าวขวัญเมืองต้นที่ห้าชื่อว่าเมืองพระราหูต้นที่หกชื่อว่าขุนพระข้าง
เรามา นั่นนั่น
อืม
ต้นที่เจ็ดชื่อว่าบังโพ้ยไข่ต้นที่แปดชื่อว่าสยันมงคลต้นที่เก้าชื่อว่า
โดน
คือมี
ใจตั้งมัน
คนนั้น
ดำชื่อว่าเจ้าต่อของรอชื่อว่านาง
เอาเรามาขึ้นน้ำเดือนมา
พี่สันติพี่สันติ
คำไหล บันไดชื่อว่านางคำแก้วเด้อขาโคนชื่อว่าเท้าองอาจ
เอาพี่สันติมาแน่
เอาเรามาแล้ว
แปดบาทชื่อว่าเท้าเย็น
อืม
ฝาเส้นชื่อว่าเท้าชัดชื่อสิบโมปีชื่อว่าเท้าคำแข็งคำลงชื่อว่าเท้าบารมี
เราเสีย นั่นแน่
อืม
อกไก่ชื่อว่าเท้าบุญโฮม
อืม
พัดลมชื่อว่าเท้าบุญเงียงลมไฟชื่อว่านางคำเผาก่อนเสาชื่อว่านางคำชู
อะไรอยู่
หืม
อืมอืมอืม
ประตูหน้าต่างชื่อว่านางลมทอเขาผู้มาเขาชื่อว่าเท้าบุญหนาหลังคาชื่อว่าเท้าปกป้องยกขึ้นแล้วงามดีอ่องต้องชื่อว่า
เออ เรามันมา
อืมเนี่ยครับ
เท้าบุญเป็นบุญเงินนอนก็ขึ้นกับฝันดีมีโศกนอนก็เป็นโลกไข้กับบ่มาเบียดเบียนได้นี่แหละเขาเดินว่าเฮือนอินพมตกแต่งเฮือนพญาแถมแบงมาให้เป็นมูล
พูดหลาย
ผู้ใดได้มาอยู่แล้วก็ทำพูดมุ่งมางตัวสร้างมาอามเต็มทุนเขาเปลือกพูดเต็มเหล่าเลี้ยงลูกเต้า
บ้านก็มา
เพราะกับบ่เห็นเว้นกับบ่มาไก่มีแต่ใดกับใดมีแต่ดีกับดีนี่แหละเพิ่นเอิ้นว่าเงินเศรษฐีเงินค้ำเก่ากระปุก
อืม
เงินอยู่ซุ่มเย็นดินเป็นน้ำจิ้มของเจ้าวัฒนาน้ำทรงแต่นอ
อืม
เจ้าต้องลงบุญน้ำทรงเจ้าแต่นอเจ้าต้องหลอกทองคำอันลำคาบุญหลายจังค่อยพอบุญหน่อยจังค่อยแม่นบ่เห็นตัวเฮือนหลังนี้น่ะ
โอ้ขันขี่มาคุ้มคำพอรวดน้ำเด้อคอยเว่าแบงคอยพูดทิ้งแห้งใจได้กินเจ็ดแจ้งน้ำเจ้าผู้เดียวจอดคอยเพราะว่าน้ำไหนกระบวนเจ้า ได้หยังมาน้ำแดหรือหักมาแวเหล่นแนวได้มันบ่มีกันบ
บ่อัน่ยาเอ้ยของจะเป็นผลมาให้แนวใดบ่เกินขาดยาประหลาดกะเว้ามาคุ้นคำให้มันมี
อืม
มีหลายแนวมาตอนของดีๆมีหลายอย่างมีทั้งสิ่งตอนหนาป่าตอนใหญ่ไก่ตอนสร้างปลายางตอนแมวแนวอยู่ของกินบ่อึดบ่อยาก
อืมอืม
เราอยากฝากพี่ข้าลูกหลานญาติพี่น้องหามาให้ทั้งปีสิว่าจังได
โอ้มีบ่น้อกุกเกิงผาจ้องมองเบิ่งเดือนดาวฟ้าบอกมาไว้ไว้ได้อีหยังมานำแท้
ได้มาพร้อมทั้งปลูกเกิงให้ลูกท้องห้องลูกหัวมีทั้งกินเผ็ดปักหัวคอหัวมาอยู่ไก่สิบ่ได้แน่บ่น้อ
โอ้ยคันสิมาคุ้มคำมาหลากหลายข่อยบ่ว่ามีบ่น้อข่อยขามาใส่หามาให้ข่อยแท้แน่บ่น้อ
สิ่งที่ตามมาด้วยของหวงแหนเพียงคาเด้อมีทั้งยิ่งไส้เปิดขามาใส่หามาให้บ่ขาดเกินอันว่าเงินข้ามแก้วแนวนิ่นเพชรน้ำเปียกเล็กแล้วแหลมมีผ้าหามาให้สุยาสุแนวนั่นละ
เอ อโอ้ดีตัวมีบ่น้อสร้างมาหมูหมาเป็ดไก่กล้วยหอมหวานหมูนั่นบาดมาแท้แน่บ่น้อ
ใจประสงค์แล้วแนวไหนก็อยู่ทรงใจประสงค์อยู่ไก่หามาให้สุอันสั่งหมูกล้วยหมูนั่นเป็ดไก่หมูหมาแนวเขากินปูปลาสิหาคนมาตอนสิคนนครมาให้พอใจกับมาสู่ มาขออยากขออยู่เปิดประตูกองให้บันไดแก้วเมื่อแน่ถอน
คันสิมาคุ้มคำเพื่อนจ้างหลานลูกบ่อยทุกข์ยากให้บ่อยทุกข์บ่อยยากบ่อยขาดบ่อยเขินให้อยู่ดีไม่แห้งความสุขว่าเอาความสุขไปได้ความไข่ยได้มี ขอเชิญขึ้นสู่ห้องเฮือนกว้างให้ชุ่มเย็นก่อนเด้อ
พูดจังคุณหลายๆเด้อเออลูกหลานมาจอง
เด้อเอาเชิญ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 
ชัยโย
กินข้าวเช้ามีแห้ง
ชัยโย ชัยโย
สาธุเด้อแม่ธรณีเจ้าผู้ผมยาวหลักสนองแม่สถิตอยู่แห่งห้องในคือสงสา
แล้วมันมาใช่ชัยโยตัว
มื้อนี้โตผู้ขาขอบอกเก่าอันเซินผู้ลงเกินพ่อเมียสิเฮ็ดนั่นความเก่าลูกขอเอาขันหาขอขมาคุณแม่เด้อ
จัดไม่แล้ว พาคนหมื่น เบื้องหมื่นเนี่ย
ผู้คำสู้ทรงหวังดำรงวันนี้ขอส่วนเทิงเจ้าแม่ธรณีเจ้าผู้ยังน้ำให้กินผู้คำดินให้อยู่ก็ได้ลุ่ลงหมุนขอส่วนเทิงเย็น ความจำเป็นลูกมาขอวอดไหวก็ได้ความได้กายขอวอดไหวของเรา ขอแม่ธรณีแก่นเงาก้อนเจ้าได้รับของได้ถอน มาหลังมาหลังมาหลังกินให้ ขอเพื่อน ล้างขาเช็ด
ซุ้ม
ปิดจากน้ำปิด แล้วมาตั้ง ตั้งขาเช็ดผ้าขาขา
ลากติดอยู่
ขาเช็ด
ล่างตีขึ้นโย
ผ่าทั้งทางนั่นน่ะ
ล่าง
ดีนะ
นี่
สร้างมา
นี่จะเป็น
สร้างกินกินอยู่ตำราเลย
นี่
เป็นเฮ็ดตามตำราว่า
สร้างมาเด้อ
กินอยู่ที่
โอ้ยเสือมันติดกันเนาะ เสือถึงยอมกัน ลูกไว้สร้าง
เสือบอกว่าเก่า
เอาใกล้ๆไหม
มา
เสร็จแล้วนะไปเอาขึ้นเมื่อบัดนี้
ยัง
ยกล้อยกล้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยังยังยังอยู่ครับ
โอ้ยังเอา
ลูกขอขึ้นนพราชเงื่อนหินว่าตามเด้อ
ป้าว่าโลดป้าว่าน้ำ
โอ้ยไผ่สังยาได้มีมาตอง ลูกขอขึ้นนพราชเงื่อนหิน ขอให้เงินค่ำไหลลังมาคือน้ำ ลูกขอขึ้นนพราชเงื่อนหิน ขอให้คนในเฮือนอยู่เย็นปานน้ำ ลูกขอขึ้นนพราชเงื่อนหิน ฝูงนาโคจะท่องเที่ยวทางนี้
ไอ้เจ๊ ไอ้มันได้ไอ้มันได้เจ๊น่ะมันเฮ็ดไอ้มันเจ๊น่ะ ไอ้มันได้
ว่าโหน้อแม่บันไดแก้วเอ้ยลูกขอเที่ยวทางถึงในเด้ออย่าได้มีกำเว้นบัดหาตีนสู้เจ้าย่ามเมืองยิ่งไส้ขึ้นถูไถเอาตีนใส่ อย่าได้เป็นบาปหายน้ำเสียนซอยตีนท่านมีโจทย์มากขึ้นทั้งเฮือนให้เจ้าจ่าเจ้าไรในเด้อให้เจ้าห้องเงียบเอินเจ้าของบ้านให้ตื่นมาเจ้าผู้สูผู้หนาบุตรตากำพร้าพอ แม่ทั้งสองเป็นผู้เลี้ยงจึงได้บ่ใหญ่มาย่ามเมื่อมีเด็กหนุ่มน้อยมาเที่ยวขึ้นบันไดบ่ฟอกลง ยายเขาหลงขาดทางว่างมือขลาดมือยันเขาหลงขลาดมือลงมาค่ายลุง ยายหัวแตกลาวทั้งขาห่านในเบิงเขา ย่าเมื่อพ่อข้าเขาในเงื่อนเขินขาดคอยแม่บันไดให้แม่เกิดคนคอย